นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ที่กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนส่วนราชการเข้าร่วม ตอนที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงนะคะก่อนอื่นเลยก็ถ่ายรูปกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องจากนั้นเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมนายกบอกว่าครั้งนี้ถือเป็นการประชุมครั้งที่ 2 ที่ได้ประชุมร่วมกันกับหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า ดังนั้นเมื่อวันนี้มาประชุมที่กระทรวงศึกษาธิการแล้วจึงอยากให้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ครั้งก่อนได้คุยกันเรื่องความมั่นคงกันไปแล้ว ฉะนั้นหากมีเวลาเหลือตนก็อยากจะพูดอีกประมาณ 7-8 เรื่องเพื่อให้แต่ละหน่วยงานนำไปขับเคลื่อนต่อไป ด้านปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวต่อค่ะตามที่ครั้งที่แล้วนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายให้กับกระทรวงศึกษาธิการดำเนินภารกิจเกี่ยวกับความมั่นคงและยาเสพติดในสถานศึกษารวมถึงประเด็นอื่นๆวันนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้จัดทำสรุปรายงานให้นายกรัฐมนตรีได้ติดตามความคืบหน้าค่ะ